ต้นนี้นะคะ ภารกิจที่เราจะต้องเก็บวันนี้นะคะ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเราจ้างคนงาน คนงานจะมารุมเก็บให้โลละ3 บาทนะคะ หน้าสวน ข้างบนก็เป็นภูเขานะคะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำตกนะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้ ตัวเองคัดเงาะเหรอ
ค่ะ
คัดแบบไหนคะ
เอาแต่ลูกแดงๆค่ะ
แล้วลูกเขียวอะแยกไว้
แยกไว้เป็นเงาะคัด
ลูกคัด ดูนี่ดูนี่
เงาะลาไม่เอา
เนาะ เมื่อไหร่กรรไกรจะมา บันไดจะมา ข้างบนยังเหลือเต็มเลย เยอะแยะ
ถ่ากันไก่
หากันไก่ แม่นบอ
ต้องคอนนะยายเป็นธรรมะธรรมโมนะ
ตรงแบบตลกอ่ะมันเหมือนแบบ
แต่ว่าเขาว่ายายเป็นตลกไม่ได้หรอก ก็วันนั้นน้อยก็มันคุยหาอะไรไม่รู้แล้วมันตก ไอ้เราก็ คุยกับ พี่มัน เราไอ้ที่การเปิดกระจก เปิดกระจก ยังแจ๋วเลยทำไมก็เป็นต้น ฮะโอ้ยนี่ อัดกระจก ไอ้
นึกภาพออกเลยอ่ะ
คนฟังไอ้มันไอ้อะไรนะลูกไอ้อะไรนะ แก่มึงเหรออะไรลูกไอ้อะไรนะผู้จัดการเหรออะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ยก็มันเหม็นตูด
อ่า
จะมาอะไรมานี่วะเอามันเหม็นจริงๆอ่ะเว้ยตาย
เปิดกระจกเปิดกระจกคนฟังก็ไม่ฟังเนาะ เหม็นโต๊ะ
โลกี่บาทคะ
อะไรวัน
ให้รายวัน โอ้ รายวันละเท่าไหร่เอ่ย
มันทำบ่อยสองคนนี้ครึ่งวันก็ได้สักบาทแล้วหนู
วันละ200-300เหรอ เยี่ยมเลย นั่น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 
ป้าไปเหมาพุ่นป้าไปเหมาพุ่นได้วันพันกว่า
เซียน อ๋อ
อันนี้มันสามเก้งไง
อ๋อซุปเปอร์เซียนเลยนะเนี่ย โอ้ทางขา
ไม่ช่วยเก๋
นะ
เป็นญาติกันไงก็เลยไม่ช่วยเก๋
ปกติเขาจ้างกันเป็นกิโลใช่ไหมคะ
โล3 บาท
โล3 บาท ว้าว เก็บนิดเดียวก็ได้โลแล้วเนาะ
หนู
นี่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 โอ้โหสุดยอดเลย
สีชุด
ค่ะหนูอยู่ปทุม
อ๋อปทุม
ค่ะ
แล้วก็ลูกสาวก็ทำงานที่ปทุมเนี่ย
มือตัดค่ะ มือตัดสุดยอดเลย นี่ คนเก็บไม่ทันแล้ว
มัน
นี่ค่ะดูเยอะแยะเลย
ล้อเขา
ร่วงอยู่ข้างล่าง
แบบว่าไง อามุน
เท่าไหร่ลังนะ ได้8 ลังได้100 กว่าโล อันนี้ได้2 เข่ง โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จเยอะ
นะไม่เสร็จ
ได้เกือบร้อยนะเนี่ย
เกือบ100 โล
พอแล้ว
ว้าวว้าวว้าว professional เขาปีน เดินมาไกลค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เพราะมันไม่มีห้องน้ำปวดฉี่ก็เลยเดินมา มาเจอทุเรียน <laughs> ต้นไม่สูงมากนะคะ ดูสิ แต่กลัว บุ้งเยอะบุ้งที่เป็นขนๆน่ะเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย ดูสิเขากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย เนี่ยน่ากลัวมากเลย แล้วยุงก็กัดนะอยู่ในสวน เฮ้ยดูสิ เฮ้ย นั่นน่ะ นี่ หลังบ้านค่ะหลังบ้านอ่ะ ตก เย็นสบายเลย นี่คือสละนะคะ สละ โอ้โหสละค่ะสละ อะ โน้นน้ำ ไหล พัดไป กิ่งก็จะหักแล้วได้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวมาตัด มังคุดมังคุด พาไปดูทุเรียนนะ ดกดกนะคะ ว้าว ทุเรียนลูกใหญ่มาก นู่นน่ะ ลูกเบลเลอร์เลย มีอยู่กี่ลูกเอ่ย น่าจะลูกละ6-7 โลได้นะ มีประมาณ เอ๋หอยทากค่ะ หอยทากตัวน้อย
เมื่อเช้าคุยกับไอ้อ้อเว้ยหมาน ไอ้อ้อเขาบอกว่า พวกซื้อมังคุดมันโจมตีกันน่าดูเลย มันบอกว่าอะไร
หนูเข้าใจว่าเวลามังคุดมันสุกมันจะเป็นสีม่วง
ไม่ใช่
อ๋อ
มันต้องดำตั้งนานถึงจะเป็นสีนั้นหนู
มันต้องแบบนี้ โอ้กว่า มันใช้เวลาใช่ไหม
ใช่
ไปบ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันถึงแพงไง
ตอนนี้โลละกี่บาทคะพี่
100 กว่าบาท
ป๊าดทุก
ตอนแรก200 กว่า ตอนแรก200 กว่า
ว้ายหนักหนัก
เก็บไหม
เก็บไม่เป็น
เนี่ยลูกนึงอ่ะ นี่ไง สีชมพูอ่องตอง
เดี๋ยวหนูเอาไม้มาสอยใช่ปะ
อยากขึ้นบ่ผู้สาว
เก็บทุกวันหรือเปล่าคะ วันเว้นวัน ว้าว อุ้ยอุ้ย
แมงมั่งไม่ใช่เหรอ
หนูกลัวบุ้งที่มันเป็นขนๆน่ะ
โอ้ ไม่ค่อยมีหรอกลูก
หนูเดินไปตรงนู้นโอ้โหเป็นสิบสิบตัวเลยบุ้ง
ตรงนั้นมันมีเขาให้เก็บอย่างเงี้ยดี
เก็บแบบนี้เหรอ
เนี่ยสายเลือดเนี่ยเขาเรียกสายเลือดเนี่ย
ใส่เลือด
เนี่ย แดงๆเนี่ย
ปีนี้มังคุดแพงมากเลยเนาะ
ออกแรกๆ200 กว่า
จากหน้าสวนใช่หรือเปล่าคะ
220 เนี่ยที่สวนเลย
ว้าว
นี่
แพงมาก
ราคาดีปีนี้ราคาดี
ราคาดี
แต่มังคุดมันไม่ดกไงปีเนี้ย
ไม่ดกเหรอ
มังคุดมันน้อย
อ๋อ
ทุกปีมันดก มันดกทุกสวนปีนี้บางสวนก็มีน้อยบางสวนก็มีมาก
อืม
แล้วแต่
ได้มาแล้วสองลูก
เนี่ย
เราตัดกันเองใช่ไหมคะ เราไม่จ้างเขาใช่ไหม
ไม่ได้จ้าง มันน้อยไงก็มาเก็บกันเอง
เนาะ เก็บกันเอง
ถ้ามันมากเราก็จ้างเขา
ปีนใช่ไหมคะเนี่ย จะปีนเหรอ อาลี
ขายเลยเก็บ
ต้องขึ้น
ถ้าไม่ขึ้นเราก็ไม่
เราก็จะไม่เห็นข้างบนเนาะ ระวังนะคะ ใหญ่อยู่ข้างบนเลย เก่งมากเลยค่ะ กิ่งมันเหนียวหรือเปล่าคะพี่
เหนียวมันมีเหนียวไม่เหนียวเราก็ต้องจับดู
มันลื่นด้วยนะ มันเหมือนมี
ฝนมันตก
อะไรเขียวๆเกาะเขาเรียกอะไร เฟิร์นตะไคร่ ว้าวพี่เก่งมากเลยอ่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งป๋อง หนึ่งป๋อง ป๋องนี้ประมาณ1,000 กว่าบาท พี่ไม้สอย เนี่ยสะพายยามซะด้วย <laughs> อยากเล่นน้ำจังเลย น้ำท่าทางจะเย็น ร่วงแล้ว